นี่ไง โดนแล้ว หินโคตร นี่ไง
ไปร่วมกิจกรรมครับอยากมีติดกล่องไว้นะครับ
นี่ครับ งานแข่งนะครับ ของน้าลุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่กองบริการนะครับมีน้องๆเอามาจำหน่ายนะครับและมีรางวัลร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ
นี่ครับ
ก็วันนี้มี
ยังไงวันนี้จะดูว่าทีมงานมือนิ่มจะติดช่องไหมวันนี้ครับ
หลายแบรนด์นะ มาร่วมสนุกนะครับมี
งานน้าลุงนะครับ
กัดยับนะครับ
ผู้แข่งขันนะครับแปดสิบท่านนะครับนี่ครับทีมงานวันนี้ครับ
ไทยฟิชชิ่งเอ็นซีนะครับ
มาครบเกือบทุกคนนะครับวันนี้
แล้วก็ หัวโจกนะครับเอาของรางวัลมาสนับสนุนเราด้วยนะครับ
บรรยากาศวันนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยว
นะไทยฟิชชิ่งเอ็นซีนะครับเอาของรางวัลมาสนับสนุนเราด้วย
ไปเกียร์อุปกรณ์ครับวันนี้ คุยกับใคร เช้านะครับ สิบยี่สิบครับ Black Label เช้าเช้าเราใช้ป๊อปนะครับผิวน้ำนะครับ
สำหรับใครใช้เหยื่อแอคเมเจอร์นะครับมีรางวัลพิเศษนะครับ
อีกคันสำรองนะผมเตรียมไว้นะครับแปดสิบหกนะครับ ลิโตะนะครับ
มูลค่าห้าร้อยบาทนะครับได้ปลาจากเหยื่อแอคเมเจอร์มากสุดนะครับ
กระลอก ตาบิดเบอร์สองพันห้านะครับ นี่ผมเตรียม โอทีไว้นะครับ
แจ้งที่กรรมการได้เลยนะครับว่า
เช้าเช้าใช้ผิวน้ำครึ่งชั่วโมงนะครับ
ผมใช้เหยื่อแอคเมเจอร์นะครับ
แล้วก็ลองมาครับเป็นคันสปรินนะครับ เหมือนเดิมครับคิงโบ๊ทนะครับเอสเปกกระลอกลูเวส เอ สิบห้าครับ คันคอปักนะครับเหมือนเดิมครับ Black Label นะครับ แปดสิบหกนะครับคันนี้กระลอกอัลฟาแอร์นะครับตัวเก่า โอเคครับ ดู
ตามกติกานะครับเล่นเป็นปลาคู่ขี้นะครับ
ของรางวัลวันที่แจกวันนี้นะครับ
น้ำเปล่า
นี่ครับ หลายๆค่ายนะครับหัวจิก ไมโคร มีเสื้อด้วยนะครับ
น้ำยังไม่ได้ลง น้ำยังไม่มาเนี่ย
ว่ากรรมการจะได้รู้นะครับว่าเราตกด้วยเหยื่ออะไรนะครับ
มามามา เก้าอี้ใครไม่รู้ เก็บไว้ก่อนเนี่ย
เวลาอีกสองนาทีนะครับนะครับ
เช้าๆนะครับ
ระมัดระวังกันด้วยนะครับเหยื่อผิวน้ำจังหวะวัดนะครับปลากัด
เดี๋ยวใช้ป๊อปนะครับ อยู่น้ำลองดูก่อนครับว่าจะกัดไหม ให้มันดึงไปก่อนนะแล้วค่อยวัดน้องอาม เช้าๆอ่ะ
กรรมการช่วยดูด้วยนะครับปลาตัว
มันถ้าเอามันอมขึ้นไปต้องมานั่งต่ออีก
เลือดไหลเยอะนะครับใส่กระชังขังไว้นะครับ
ได้หมด
จากย้ายอีก
<coughs>
เหยื่ออะไรอะพี่อะ เหยื่ออะไรอะ
ตกบ่อไหนนะครับปล่อยบ่อนั้นนะครับตกบ่อไหนปล่อยบ่อนั้นนะครับ
อ่าเริ่มแล้วฮะ บาลามุดิบาลามุดิ
เฮ้ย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 โย่โย่
เฮ้ยเฮ้ยโย่
ครั้งที่สาม
สวาย มาพงไม่เอา เอาเอาเอาไม่เอาด้วย
เราเปิดกันสามบ่อนะครับบ่อหลังไม่มีใครสนใจเลย นะครับบ่อหนึ่งก็เงียบๆนะครับมาอยู่กันบ่อสองหมดนะครับ ผมจะนับถอยหลังนะครับ นะครับ สาม สอง หนึ่งเริ่มการแข่งขันนะครับขอให้นักกีฬาทุกท่านนะครับโชคดีนะครับ นะครับ ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยกันด้วยนะครับ
เงียบปิ๊บ
กูไปฝั่งนู้นเนี่ย
ฮะ
อากาศ
ข้างหลังอะ
ช่วงนี้เย็นนะครับเหยื่อผิวน้ำก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ
ไปดิบัง
ใครได้มาบอก
แม่งไม่ขึ้น
บอกเลยว่ามีลุ้นนะครับ ดูกันเป็น
แต่ลองบ่อหลังเลยนะครับ
ชั่วโมงนะครับ ตามกฎกติกานะครับ
ย้ายหลุมนะครับมันไม่กินนะครับ
สนามปีที่แล้วนะครับผิวน้ำเดือดมากนะครับ แต่อากาศช่วงนั้น ร้อนนะครับช่วงนี้เป็นอากาศเย็น สำหรับการ active ของปลากระพงก็ อย่างที่รู้กันนะครับ อากาศเย็นๆนี่มันไม่ค่อยขยับตัวนะครับ
ตัวเดียวไม่ติดเลย
อืม
มีมีไม่มีไม่มีคนกัดใช่ไหม
ไม่มีเลย
แต่ก็คือมันไม่ลุ้น มันสนุกไม่ต้องวิ่ง เรื่องรางวัลปลารวมก็ต้องไปนับด้วยสมมติว่าไม่มีเหยื่อขึ้น
มับ
ไม่ไม่ถึงว่าสมมติว่าไม่มีสักคนเขาก็ต้องตัดออก ใช่ไหม
อืม อุ้ย <laughs> ยังไม่มีใครโดนเลย ผิวน้ำยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ได้แค่หัวท้ายฝั่งนู้น
ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ
ใช่ เดี๋ยวลองเปลี่ยนปลายางนะครับเขาให้เปลี่ยนแล้วครับ รอเวลาตีพร้อมกันครับ ลองดูจะโดนไหม นี่ไง โดนแล้วครับเชอรี่ครับ ขอวิ่งหน่อยขอวิ่งนะวิ่งวิ่งวิ่งอันนู้นนะ ยิ้มก่อนยิ้มก่อน อืมเชอรี่ครับเชอรี่
ปล่อยปล่อยเบรกด้วย
ไปครับไปครับ ตัวแรกครับ ปลาตัวแรกครับ ไปครับเชอรี่
ปัก
ปัก
กีฬาหมายเลขยี่สิบหกเวลาศูนย์เก้า
น้าตีอะไร
เชอรี่ครับ
หมายเลขเก้าจุดไหนพี่
หมายเลขเก้าจุดสี่
เอ้า
หมายเลขยี่สิบหกปักครับนาทีทองครับ
นี่หกจุดไหนครับ
ได้ไหม
ยี่สิบหกจุดจุดจุดสาม
ปลดเลยนะ
ครับผมปลดเลยครับนะ อันนี้ปักนะครับนะ
ปักครับเชอรี่ครับ
หมายเลขยี่สิบหก
ยังไงไม่ได้ยินเสียง
เก้าศูนย์เจ็ด หกเจ็ด
แล้วดิ
ช่างรางวัลนะครับ ได้นาทีทองเลย
บอกแล้วอย่าปั่นสล็อตทั้งคืนให้นอนให้นอนไม่เชื่อ
ได้ไหม คือ
สองเจ็ดปลาใหญ่
ปลาใหญ่
ก็คือเกือบสามอ่ะ ประมาณไซส์นี้แหละบอล
ก็คือเล่นปลาใหญ่
แล้วเอารางวัลไปให้เขา
อันนี้ใส่ไหน
หมึกอันนี้เลข
ใส่กระชัง
หมายเลขหมายหมายเลขอะไรเนี่ย
ยี่สิบหกพี่
ยี่สิบหก
ได้นาทีทองไหมผมอะ
ได้ครับ
ผมมารับตอนเที่ยงนะ
อ๋อโอเค ยืมก่อน โอ้ยหลุดพอดีเย้ย <laughs>
ลองไม่ก็ต้องทำต่ำไม่ต้องเตล่าทวินเลย
อุ้ยเฮีย หลุดพอดีอ่ะ หลุด เป็นไรปะหลุดหลุดพอดี
ไม่เป็นไรครับได้ สิบหนึ่งหนึ่ง
ปักครับ
ครับ เบอร์ครับ
หกเจ็ดครับ
หกเจ็ด สิบหนึ่ง ครับ
นะใช้เหยื่ออะไรครับ ใช้เหยื่ออะไรตกปลาตัวนี้เป็นเหยื่อครับ
ประเภทเหยื่อปลั๊กครับ หมายเลขหกสิบเจ็ดเหยื่อปลั๊กหมายเลขหกสิบเจ็ดสิบหนึ่งหนึ่ง
ดูตัวต่อไปครับ กลางนะตัวนะกลางตัวนะยาวๆตัวนะ <laughs> เฮ้ยยาวๆนะฝั่งนู้นนะ รู้แล้วไอ้เหี้ย แม่งสิบยี่สิบไม่แดก
ปลาทุกตัวนะครับมีโอกาส ตัวขึ้นมานะครับลูกปลากันแบบคู่ขี้นะครับตอนนี้ มีโอกาสเพิ่มครับสองช่อง มาจากเหยื่อลุยน้ำนะครับเป็นสิบสองช่องนะครับ ถ้าเหยื่อมีเหยื่อ
ไม่ออกกันพันเสา
ก็โดนเหยื่อลุยน้ำยึดคืนนะครับ
ตอนคันใหญ่ไม่กิน ใหญ่ครับปลาใหญ่ เข้ารหัสแล้ว
พันรอบแล้วครับ พันรอบแล้วครับ รอบแล้ว ประมาณสองรอบแล้ว ที่วนอยู่สองรอบแล้ว ไม่ต้องเดินแล้วครับพอแล้วครับคนนั้นเดี๋ยวมันไอ้นี่ไป ผมสะดุดเมื่อกี้พอดีเลยมั้งน่ะ
ขาดแล้ว
เรียบร้อย
แม่ง
กระดิ่งใช่ไหมครับ
แทนที่เออแทนที่มันจะออกทางนู้นเนาะเสือกวิ่งเข้าตรงนี้
ผมโดนเกล็ดเบลเลอร์เลยอะตัวเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้อ สามตัวแล้ว ขาดนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่ครับ ไปครับไปตามตัวใหม่
นะครับ
ครับเดี๋ยวตอนนี้พักเที่ยงนะครับครึ่งวัน แต่เรากินข้าวกันก่อนครับ
ตัวไหนขึ้นก่อน
ได้กี่แต้มอะ
อ๋อ
ห้าแต้ม
ตัวที่มาถึงก่อนเนาะ ตอนนี้ สิบสามนาฬิกานะครับเลยมาหนึ่งนาทีแล้วนะครับเริ่มทำการแข่งขันในช่วงบ่ายนะครับนะ ปลาไว้ตัวนะครับ ขึ้นจุดเดียวนะครับ
เริ่มนะครับบ่าย ตอนบ่ายเริ่มแล้ว ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไง คนก็มารวมอยู่ที่บ่อนี้หมดแทบหมดเลยนะครับ บ่อสามนะครับ
ทีทองนะครับนาทีทองนะครับตอนนี้ในช่วงเช้ายังเหลือไหม ช่วงเช้าหมดไปแล้วนะครับเริ่มช่วงบ่ายนะครับยี่สิบรางวัลนะครับ ยี่สิบรางวัลนะครับ
ไปแล้ว
จากบ่อสองตัวนี้กัดเหยื่อ
กัดอะไรพี่โอม ก็ดี
กระดีนะครับตัวนี้กัดกระดีนะครับด้วยหวายกระดีกับตักเริ่มทำงานแล้วนะครับ
ขวาขวาตัวนะขวาตัวนะ ขวาตัวนะไหนอยู่ไหนอะ ขวาใกล้ตัวนะ ไปขวาแล้วนะครับไปขวาแล้วนะ
ตัวแรกในช่วงบ่ายนะครับเข้าเลขที่นะครับตัวนี้ สี่จุดหกเจ็ดนะครับ สี่จุดหกเจ็ดนะครับได้สามรางวัล รวมกับหนึ่งปลาไซส์นะครับ
จอนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนไปจอนเล่นไปก่อน จอน เล่นไปก่อน น้าอยู่ไหนอะ สายนะสายนะ
ตัวที่สองนะครับเข้าช่องนะครับ
สายซ้ายซ้าย ยกหน่อย พี่อยู่ไหน สายนะสายใกล้นะสายใกล้นะ สายไกลๆหน่อยนะออกไปแล้ว สายนะสายใกล้นะ ขวานะพี่ผมไปขวานะ
ศูนย์จุดหนึ่งเก้านะครับตัวนี้เข้าช่อง
สายนะแชมป์แชมป์แชมป์ตักให้พี่หน่อย
ตัก
เจ็ดหนึ่งเก้ายืนยัน
เชอรี่
ตัวนี้ล็อกเก้า
น้าอยู่ไหนอะน้าระวังบวกนะ
เหยื่อยางนะครับตัวที่ขึ้นแท่นต่อไปจะเป็นเหยื่อยางนะครับ มาบ่อหนึ่งก็มาแล้วครับบ่อหนึ่งบ่ายช่วงบ่ายเริ่ม
นี่นะน้าตักเลยตักเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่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  นี่นี่ ผมครับ ครับเดี๋ยวไปช่างครับ ไปใหญ่ครับ ยิงหมดนะ
ศูนย์จุดหนึ่งเก้านะครับตัวนี้สูงนะครับ
ครับ
เหยื่อยาง
ปักนะ
ต่อไปเป็น ปลาจากบ่อหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเหยื่อยางนะครับ ปลาจากบ่อหนึ่ง สามมาสองตัวติดเลยนะครับปลาใหญ่บ่อสาม
กัดอะไรอ่ะ
กาเลนอุ้ย
นะครับโอแปดริ้วนะครับมาแล้วปลาตัวแรกนะครับ
ปัก อืม
แบกมาเลยนะครับตัวนี้ต้องมีห้าหกโลนะครับ ปลาใหญ่สองตัวติดเลยนะครับ ตัวนี้กัดเหยื่อนะครับ กระดีเหล็กนะครับตัวนี้กระดีเหล็ก
ปักปัก อย่าลุ้นนะครับว่าเราจะติดคู่ขี้ไหมครับ ดูมันมันดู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 มัน เฮ้ยดีๆ ไปไปไปเร็วๆ ไม่ต้องเอ้ยมึงเดินรอบบอกก่อนรอบบอกก่อนรอบนึง
พูดไปเรื่อยไอ้กูเดินรอบบอก
เก้าห้านะครับตัวนี้เข้าไซส์นะครับ
เข้าเว้ย ไม่ใช่ยาหรอก
ใหญ่ตัวนี้นะครับจากทีมงานมือบึ้ม
โอ้ใช่เว้ย
ตัวนี้กัดอะไรครับ กระดีนะครับจากทีมงานมือ
ฮะ
ไทยล็อกได้หรูเลยนะครับ
หกเจ็ด
ไม่ติดช่องนะครับ
พี่เลขที่หกเจ็ดอะ หกเจ็ดอะมีปะ หกเจ็ด
อ้าวสรุปหกสามหรือหกเจ็ด
หกเจ็ด
ไปดูไปดูดิ
<coughs> มึงหิมหลอกผมด้วยว่ะ มึงหิมได้กี่ตัว
แป๊บนึงเดี๋ยวโทรหา
โอ้ยไม่ติด
ลุง
เออ
เพราะว่าผมมาตัวที่สองอ่ะขึ้น
เอ้ย ผมขึ้นก่อนเว้ยเดี๋ยวผมเอาสมุดผมมาดู
เพราะตัวแรกอะผมขึ้นตัวแรกเลยนะเช้าเลย
สามสามอะผมไม่ใช่สามสามนะผมขึ้นก่อนนะ ผมขึ้นก่อนสามสามอีกนะ
ครับกระดี่ไมโครอันดับสามมีการแก้
เวลากูขึ้นก่อนสามสามอีกนะ
สักครู่
กูว่านะ
แล้วกระดี่ไม่มาฝั่งนี้เลย มาทำไมจะไม่มา มาอยู่เนี่ย
เนี่ยบ่ายโมงสิบห้า
เดินตามตูดกันเลย
เนี่ยบ่ายโมงสิบห้า
รวมเหยื่อทุก
บ่ายโมงสิบห้า
ออกมาแล้ว
ของผมบ่ายโมงสิบห้า
ที่เขาได้
ปักอะตัวที่สาม
ทำได้ด้วยนะครับเหยื่อทุกประเภทนะครับได้เหยื่อทุกชนิดนะครับโอ้โหฝีมือจริงๆนะครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะ ได้ปลั๊กหนึ่งตัวผิวน้ำหนึ่งตัวเหยื่อยางหนึ่งตัวแล้วก็กระดี่สามตัวนะครับ
ตัวสุดท้ายปักตัวสุดท้ายปักเท่าไหร่ บ่ายสองสามสามของผมบ่ายโมงสิบห้า
โอเค
เวลาพี่ได้
ตัวสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ไหมได้ดิบ่ายโมงสิบห้า
ปลาขี้
อืม
ปลาขี้ครับ
อ่าดูปลั๊กให้หน่อยครับ
ใช่ขึ้นสุดท้ายเลย
ปลั๊กตัวนี้
อันนี้อันนี้อันนี้แก้ที่สาม
โอเค
ที่สามปลากระดีไมโคร
สรุปว่า
ของผมบ่ายโมงสิบห้าผมก่อนมาตั้งชั่วโมงนึง
ตัวแรกเหรอ
ตัวสุดท้ายอ่ะ
อ๋อตัวสุดท้าย
อันนี้คือ
ตัวท้ายผมบ่ายโมงสิบห้าปักอ่ะ
บ่ายโมงสิบห้าปลั๊กนะ
เก้าอันดับสามสี่ตัว
ปลั๊กอยู่ไหน อยู่นี่ ที่สี่สิบ
นับตัวท้ายใช่ไหม
ใช่
สี่สิบบ่ายโมงสิบห้า
เอามาสามสอง
อ๋อพี่หกสิบเจ็ดอันนี้เขาเขาตัวนี้ อันนี้ปลั๊กวะ ปลั๊กอันนี้ปลั๊กอันนี้ของพี่
ใช่ครับ
ที่ตัวนี้ อ่าสามตัวสี่สิบสามตัวแก้ต้องแก้เป็นตัวนี้
เป็น
สี่สิบเป็นหกสิบเจ็ดเลขหกสิบเจ็ดตัวนี้เลยจำนวนเนี่ยจำนวนสามตัว
ติดครับ ติด ติดปลั๊กครับ
เหยื่อปลั๊กอันดับสามนะครับมีการแก้ไขนะครับเนื่องจาก
อ่าครับ ครับไปติดตามได้ในช่องตกกับตามนะครับตกอันดับสามเลยครับท่าน อันดับสามรับเงินรางวัล สองพัน บาทครับ พร้อมด้วยรางวัลครับอ่า ครับถ้วยรางวัลสวยงามครับปีนี้พร้อมถ้วยรางวัลนะครับลุงของถ้วยด้วยลุง โอเคพร้อมเงินรางวัล ห้าพันบาทนะครับ
เดี๋ยวกล้องเล็กก่อน
นี่ก็วนมาถามเรื่อยนะตะกอเท่าไหร่แล้วใครนำยังไงอันขอโทษด้วยลงคะแนนช้าไปนิดหนึ่งนะกลับไปซะแล้ว
หนึ่งสองสาม
ต่อไปนะครับหมายเลขสิบแปดอ่ามาแล้วครับ
เก็บถ้วย
อันดับสองสอง
อันดับสองนะครับ อ่าสามพันนะครับพร้อมเงินรางวัลและถ้วยนะครับอ่า มองครับมองกล้องนิดนึงมานี่ครับ หมายเลขหกนะครับหมายเลขหกนะครับ
อันดับหนึ่งเหยื่อยางครับหมายเลข
อันดับหนึ่งหมายเลขหกเหยื่อยาง อ่า
สามพัน
สามพันครับยักไว้สองพันเพื่อน
ไอ้ครับหมุนเปลี่ยนอย่างเดียวเลย
เงินรางวัลห้าพันบาทพร้อม
ขยับนิด
ถ้วยรางวัลนะครับ
ลูกชายบอกให้กอทั้งวันนะพ่อ หมุนเก่งหมุนเก่ง
มือนิ่มครับหมุนอย่างเดียวครับ ครับผมสำหรับงานแข่งในปีนี้ก็จบแค่นี้ครับ ทั้งหมด ทีมมือนิ่มนะครับวันนี้ติดสามช่องนะครับ เดี๋ยวไปดูเงินรางวัลของทีมมือนิ่มนะครับว่าได้กัน รางวัลที่เท่าไหร่ ส่วนผมติดปลั๊กที่สามนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใน อี พี นี้ก็ขอบคุณครับ